ประวัติ หลวงพ่อบ่าย ธัมมโชโต วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อบ่าย ธัมมโชโต วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระเถราจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ท่านเป็นทั้งน้องและศิษย์ของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย และเป็นสหธรรมิกที่สนิทสนมมากกับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม พระเกจิชื่อดังในยุคเดียวกัน อัตประวัติได้รับการบันทึกเป็นหลักฐานน้อยมาก แต่เท่าที่สืบค้นมาได้ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 8 ปีระกา ตรงกับพุทธศักราช 2404 ที่บ้านครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นเด็กกำพร้าซึ่งพระอาจารย์เกตวัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรี พี่ชายหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ได้นำมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเมื่ออายุ 10 ขวบ ท่านได้ศึกษาภาษาไทยและภาษาบาลีจากพระอาจารย์คล้ำ วัดสวนทุ่งก่อนบรรพชาเป็นสามเณร อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดทองนพคุณ โดยมีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นพระอุปัชฌาย์ หมายเหตุหลวงพ่อแดงท่านนี้ไม่ใช่พระครูญาณวิราชนะครับ พระอาจารย์พุกวัดสวนทุ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เกตวัดทองนพคุณเป็นอนุสาวนาจารย์ หลังอุปสมบทท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรี ด้านการศึกษาวิทยาคม ท่านได้เรียนกับหลวงพ่อพุกวัดสวนทุ่งและพระอาจารย์เกตวัดทองนพคุณ อีกทั้งยังได้เรียนเพิ่มเติมจากหลวงพ่อแก้ววัดช่องลม พร้อมกับเรียนวิปัสสนากรรมฐานควบคู่กันไปด้วย ท่านจึงมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อแก้วเป็นอย่างยิ่ง ปีพ.ศ. 2437 หลวงพ่อบ่ายท่านได้ไปธุดงค์ที่จังหวัดสระบุรี เพื่อไปนมัสการพระพุทธบาทและพระพุทธฉาย โดยมีพระภิกษุติดตามไปด้วย4รูปคือ พระอาจารย์ไป พระยา พระพลอย และโยมอุปถาก1คน ออกเดินทางในราวเดือน 12 เมื่อไปถึงคณะของหลวงพ่อบ่ายไปนมัสการพระพุทธบาทและพระพุทธฉายแล้ว ท่านพักแรมอยู่เดือนเศษ ก่อนเดินทางต่อไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อไปนมัสการพระแท่นดงรังในราวเดือน 4 กลางเดือน พักแรมอยู่ที่พระแท่นดงรัง 7 วัน ครั้นหลวงพ่อบ่ายเสร็จภารกิจแล้ว ท่านก็เดินกลับวัดช่องลม การไปธุดงค์ในครั้งนี้เป็นเวลา 4 เดือนเศษ ในขณะนั้นหลวงพ่อบ่ายได้เป็นเจ้าวาดวัดช่องลมแทนหลวงปู่แก้ว ซึ่งย้ายไปเป็นเจ้าวาดวัดพวงมาลัยในปีพ.ศ. 2445 หลวงพ่อบ่ายมีความประสงค์จะสร้างพระพุทธฉาย ซึ่งท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยการบอกบุญกับชาวบ้านขอหายต่างๆ เพื่อสร้างพระพุทธฉายและได้ก่อสร้างโดยพระสงฆ์ในวัด ขอร้องให้จางวางสอน หรือหลวงประดิษฐ์ไพเราะเป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง คือครูถมเจริญผลและได้สร้างแพะไว้หน้าถ้ำหนึ่งตัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อบ่าย ต่อมาในปีพ.ศ. 2484 เกิดสงครามโลก พวกมิจฉาชีพได้ตัดหัวแพะและถอดเอาตีที่ปักยอดเจดีย์ไปเกือบหมด เพื่อหวังทรัพย์จึงเหลืออยู่แต่ยอดบนๆซึ่งปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ หลวงพ่อบ่ายถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังที่มีวิทยาคมเข้มขลังในยุคนั้น ได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ในงานหล่อพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตร เมื่อปีพ.ศ. 2481 และงานพุทธาภิเษกใหญ่แทบทุกงาน อีกทั้งยังเป็นสหธรรมิก ที่สนิทสนมกันมากกับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม พระเกจิชื่อดังในยุคเดียวกัน วัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างล้วนแต่มีพุทธคุณโดดเด่นเป็นที่ปรารถนาของบรรดานักสะสมนิยมพระเครื่อง ทั้งประเภทเครื่องรางของขลัง เหรียญหล่อโบราณพระพิมพ์พระผง โดยเฉพาะเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อบ่ายรุ่นแรกปีพ.ศ. 2461 ที่มีพุทธคุณเด่นดังในด้านคงกระพันชาตรี ร่ำลือไปทั่วลุ่มแม่น้ำแม่กลองและภาคกลาง หลวงพ่อบ่ายมรณภาพเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2485 สิริอายุ 81 ปี พรรษา 60